จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคู่ขวัญคู่หนึ่งของทางช่องเจ็ดสีนะครับที่มีข่าวว่ากำลังจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดมาคุยกันนะครับหนึ่งนักแสดงหนุ่มคนนี้นะคือไม้ภัทรเดชนะครับผมแล้วก็คู่ขวัญของเขาก็คือมุกดานรินทร์รักนะครับคู่นี้เป็นคู่จิ้นที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากให้กลับมาเล่นละครร่วมกันนะอ่ะอย่าไปพูดถึงเรื่องดราม่าที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนข้ามเรื่องนั้นไปวันนี้จะมาพูดถึงละครอย่างเดียวเลยนะครับเป็นข่าวละครเลยนะครับเครดิตข่าวนะครับผมจากทางดาราเดลี่นะครับพอผมอ่านข้อมูลแล้วเนี่ยผมก็ลองหาดูมันก็มีคนพูดถึงเหมือนกันว่ามันเป็นละครเรื่องอะไรแต่รู้สึกว่ามันจะไปชนกับอีกคู่หนึ่งนะผมก็เลยงงเอ๊ะมันอะไรเดี๋ยวจะอ่านข่าวให้ฟังกันก่อนนะครับแล้วก็จะไปพูดถึงละครที่เขาได้ว่ากันมานะครับข่าวดาราเดลี่เนี่ยเขาบอกว่าลุ้นไปด้วยกันการพบกันอีกครั้งของไมค์มุกดาประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นสำหรับซีรีส์สุภาพบุรุษจอมโจรพร้อมทั้งกวาดเรตติ้งอย่างงดงามสำหรับมัทุรสโลกันนำแสดงโดยไมค์ภัทรเดชสงวนความดีและมุกมุกดานรินทร์รักซึ่งนอกจากละครจะปังเป็นอย่างมากแล้วอีกหนึ่งความสำเร็จคือการร่วมงานของไมค์มุกดาฟินเวอร์แฟนจอแก้วจิ้นจิกหมอนขาดลุ้นให้เขาและเธอกลับมาเจอกันอีกครั้งล่าสุดข่าวล่ามาไวลือกันให้แซดว่าเร็วๆนี้กำลังจะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่โดยเป็นละครที่รีเมคที่ทุกคนรอคอยแต่ข่าวดีทั้งคู่จะได้เล่นด้วยกันหรือเปล่ากองทัพเสือผาเมียโจรจับตารอดูกันยาวๆอ่ะอันนี้เป็นเนื้อหาของข่าวเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเขาลือกันว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในละครที่จะเปิดกล้องใหม่เป็นละครรีเมคที่ทุกคนรอคอยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้คู่กันหรือเปล่านะคู่นี้นะผมก็เลยลองหาข้อมูลดูก็ไปเจอใน IG นะครับผมก็มีคนเนี่ยเอาภาพของมุกดากับไม้เนี่ยที่เล่นมัทุรสโลกันเนี่ยมาลงไว้แล้วก็เอาภาพละครเก่านะครับผมพริกกับเกลือมาแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งไม้มุกดาลงละครรีเมคพริกกับเกลือก็อ้าวเดี๋ยวนะคือวันก่อนเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปที่ธันวานะครับผมกับแคสซอนย่าเนี่ยจะได้คู่กันในเรื่องพริกกับเกลืออยู่เลยอันนี้มีข่าวออกมาใหม่ว่าพริกกับเกลือเนี่ยเป็นไม้มุกดาซะแล้วจริงหรอนะครับผมใช่เรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้ก็จริงๆแล้วเราจะยืนยันได้จริงๆอ่ะก็ต่อเมื่อทางช่องเนี่ยเป็นคนเปิดโผละครนะครับอันนี้คือต้องรอการยืนยันแต่ข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็คงจะได้ยินมากันแบบโหหนาหูมากๆคือเป็นมหากาพย์เลยก็ว่าได้นะครับผมเกี่ยวกับละครใหม่ของไม้เนี่ยส่วนมุกดาเนี่ยเขากำลังถ่ายละครอยู่สองเรื่องก็ยังไม่มีโผละครนะครับเรื่องใหม่ก็มีเรื่องม่านบังใจกับเรื่องโซ่เวรีที่กำลังถ่ายทำอยู่ไม้เนี่ยเคยมีข่าวออกมาว่าเออกำลังดูดูละครอยู่แล้วก็มีข่าวออกมาว่าไม้จะได้คู่กับมีนพิชยาตอนนี้มีการเปลี่ยนและไม่ได้คู่กับมีนและนะครับผมหรือจะได้คู่กับทัพทิมมีข่าวออกมาว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะได้คู่กับทิสาบ้างแหละนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีข่าวล่าสุดก่อนที่จะมีข่าวกลับมาเจอกับมุกดานะมีข่าวมาล่าสุดเลยนะครับผมเขาบอกว่าไม้เนี่ย กำลังจะได้กลับมาเจอกับนางเอกที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว ซึ่งมีหลายข่าวมากๆเลย โอ้โห เราจะเชื่ออันไหนกันแน่นะครับผม ในอดีตก็คงข่าวแรกๆเนี่ยเราก็คงจะลบๆมันทิ้งไป เพราะว่ามันมีข่าวใหม่มากบๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นนางเอกที่เคยเล่นด้วยกันมาแล้วเนี่ยแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง และถ้าเป็นมุกดาดาริรักษ์เนี่ยก็ถือว่าใช่ในสิ่งที่เขาได้พูดพูดกันนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าไมค์กับมุกดาจะเจอกันจริงๆหรือเปล่า และที่เขาบอกว่าเรื่องพริกกับเกลือเนี่ยจะใช่หรอ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เนี่ยเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับผม ก็คือทางเพจเนี่ยเป็นเพจที่มีการบอกใบ้ละครแล้วก็ตรงค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับบอกว่าเป็นธันวากับแคสซอนย่านะครับผมที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราก็ไม่รู้ได้ ผมก็เลยลองอ่านคอมเมนต์ดูนะครับผมในกระทู้ในโพสต์นี้ ก็บอกว่ามีคนบอกว่าเออขอให้เจอกันขอให้กลับมาเจอกันนะดีใจมากเลยกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็มีบางคนที่บอกว่ากลับมาเจอกันจริง แต่ชื่อเรื่องน่าจะผิดนะ ไม่ใช่เรื่องนี้อ่าหรือจะเป็นเรื่องอื่นนะครับผมเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอลุ้นกันนะครับเพราะว่าทั้งข่าวของดาราเดลี่ที่บอกมาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับ และเขาก็ยังบอกอยู่ว่าลุ้นมากลับมาเจอกัน ถ้ากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นการกลับมาเจอกันที่ค่อนข้างที่จะเร็วมาก ไม่รู้ว่าถ้าเขากลับมาเจอกันจริงๆนะ สมมุตินะว่าเจอกันจริงๆนะ ต้องเป็นการดึงเรตติ้งของช่องแน่เลย คงอยากจะดึงเรตติ้งของช่องกลับมา ดึงเอากระแสคู่จิ้นกลับมา ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นทางช่องเจ็ดเนี่ยที่เอาพระนางที่เคยเล่นด้วยกันล่าสุดแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันเร็วมากนะครับ ถ้าเป็นจริงๆนะยังไงก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นอย่างที่ทุกคนเนี่ยมาตั้งโพสต์ไว้กันหรือเปล่า เลยทำให้สับสนกันไปใหญ่กันแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะฮะลุ้นกันต่อไปนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีคนเนี่ยให้ความสนใจกันค่อนข้างมาก ผมก็เลยเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเนื้อหาตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ